ภายในที่ อาถรรพ์ มันอัศจรรย์ เสียจัง หรือจะมีเหตุร้ายภายหลัง จิตผวัง หวั่นไหว มันอยู่ในฝั่ง กองฟอน ทุกสิ่งมันร้อน เหมือนไฟ มันแปลกอัศจรรย์หัวใจ
โอ้
นั่นแหละ
ของถูกใจสองชั่วโมง
น่าจะเล่นเรื่องนี้ตั้งนานเลยมันลบเลย ปุยเมื่อยขนุนหมอนก็ลุกอ่ะ เป็นผู้วิเศษอยู่ในถ้ำอาถรรพ์ นึกแล้วว่ามันร้อนอย่างไฟจะนั่งจะนอนก็ไม่สะดวกหัวใจ จะต้องมีอะไรเกิดขึ้นเป็นแน่ แม่หญิงผู้นี้อาจจะมีข้อกรรมมาก็ได้ สรุปสลายเรื่องนี้เอ๊ะเราต้องแก้ไขก่อนไหม จะแก้ไขนางให้ฟื้นขึ้นมา แล้วไถ่ถามว่านางเป็นใคร คงจะเกิดเรื่องร้าย จะได้ช่วย
เจ้าพ่อกากูจึงตัดสินใจช่วยกลอยให้ฟื้นขึ้นมา
นางหนู เออ กูยิ่งอยู่ก็ยิ่งเหมือนผีเลยปุยไง ทุกวันนี้ออกมาภาวนาให้แฟนคลับจำได้ว่านี่คือลำมาสิง <laughs> โอ้ยพี่ยังจำได้ขอบคุณมากนะ
ไม่น่าจำได้
ไม่ในเรื่องมันแก่ อุ้ยใครจะแก่กว่านั้นพี่เอียดพี่ออนเอ้ย
ที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย
เอาซะหน่อยเดี๋ยวจะหาว่าแก่
ที่นี่ที่ไหนจ๊ะ
นางหนู นี่เองเป็นอะไรมาล้มถึงในถ้ำของข้าผู้มันในถ้ำอาถรรพ์นี่ข้าอยู่เพียงคนเดียวเป็นผู้วิเศษมีคงอาคมมันขลังมากเองไปไงมาไงลูก
เออ คือว่าฉันจำความได้ ว่าฉันเนี่ยผิดหวังเรื่องความรัก แล้วฉันก็ โดดหน้าผาลงมาแล้วก็มาโผล่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
เองชื่ออะไรนะลูก
ฉันชื่อว่ากลอยจ้ะ
งั้นเองใจเย็นๆ
เออจะ
จึงจับยามสามตาครับ
นี่ทำทำอะไรอะจ๊ะ
ที่หวยกินท่านก็งวดนี้แหละแบบเรามาสิงนะครับ
นี่คุยกับใครอะคะ
คาถา
อ๋ออ๋อค่ะ
นางหนู เอ็งนี่มีกรรมนักหนา บุญมาแต่กรรมมันบัง ตอนนี้ที่เอ็งอยู่สภาพอย่างนี้ เอ็งต้องลำบากแน่นอนลูกเอ้ย เพราะฉะนั้น พ่อปู่จะต้องแก้กรรมให้เอ็ง เอ็งอยู่สภาพนี้ลำบากแน่ เอ็งจะต้องเปลี่ยนไปจากรูปร่างอย่างนี้
เออ
เอ็งเชื่อปู่
แล้วฉันจะต้องทำยังไงเหรอจ๊ะ
เอ็งนั่งภาวนาเฉยๆเดี๋ยวปู่ทำเอง อ่านมนต์คาถาเอ้ย เอ้ยด้วยเวทมนต์ เอ้ยช่วยดลให้นางหนู เอ้ยนางหนู ได้พ้น เพียง
ด้วยอาถรรพ์ของเจ้าพ่อกากู กรอยเขาแสบก็ร้อนไปทุกสิ่งอย่าง และแล้ว พบกับคุณเบญจรัตน์ครับ รับบทบาทไปทางด้าน นิลกาหน้าดำ
บูบับบูบับ คาถายังขลังเหมือนเดิม
พระเอกน้องซัน ไม่ทอง
ทำไม
เดี๋ยวนี้เขาสองมาตรฐาน
มีต่อว่า
ก็ต้องว่าสิ กำบังไม่ใช่ใครบังกูนะพระเอกวันลบเนี่ยแหละบังกูโถ
แต่ก็ยังสวยนะมึงอะ
พระเอกน้องซันไม่ทองเดี๋ยวนี้เขาสองมาตรฐาน เออแป๊บนึง ใครๆเขาก็รู้กัน
มึงทำเหมือนใครเลย
นางเอกน้องสั้นใช่เล่น ตอนสวยให้พี่ปุ้ยเล่นตามสบายที่แลโยนให้อีเบน เศร้าใจวะ
เฮ้ยอีหนู นี่มึงนี่เปลี่ยนจากสภาพบางคนเมื่อกี้เลยนะเนี่ยเฮ้ย
เนี่ยแหละตัวตน
ระวังล้มลูก โอ้โหมึงนี่พักไม่ได้ ทะลึ่งไม่เลิก
ขอบคุณนะคะที่ยังจำหนูได้
เขาทอก็กูเนี่ยยังจำได้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนคลับพี่ปุยนะคะ
นางหนู
ว่าไงตา
เอ็งเชื่อตา ชะตาเอ็งเนี่ย ฟังตาให้ดี ต่อไปรูปร่างเอ็งจะอัปลักษณ์ดำแบบนี้โดยที่ไม่มีแก้ได้เว้นแต่ว่าเอ็งจะไปมีคนสูงสักรับเอ็งเป็นเมียโดยความตั้งใจโดยความจริงใจ
สูงนี่ต้องสูงประมาณไหนอ่ะ
ก็สูงกว่าพวกเราแล้วเว้ยเฮ้ยนางหนู
สูงสักร้อยเก้าสิบจะมีไหมชาติเนี้ยจะมีไหม
หมายถึงบุญญาธิการไม่ใช่ความสูง
อ๋อ ก็พูดอย่างนี้สิ
ถ้าเขารับเองเป็นเมียโดยตั้งใจโดยสมัครใจ รูปร่างเองจะเปลี่ยนมาดังเดิมถ้าไม่อย่างนั้นเองไปสภาพอย่างคนเมื่อกี้เองต้องอันตรายแน่ๆ
โอ้โห คนเมื่อกี้ใช้คำว่าสภาพแล้วกูต้องใช้คำว่าอะไรวะเนี่ย
เองต้องเชื่อตา เปลี่ยนชื่อสมัย ชื่อเก่าชื่อว่า
อีกอน
ไม่เอา เออหน้ามันดำชื่อ ชื่อนี้ดีไหม
ไม่เห็นพูดอะไรเลย
นิลกาหน้าดำ
อ่า ได้เลยจ้ะตา
เดินทางทิศบุรพาจำไว้นะ
เดินทาง
จำได้ใช่ไหม
ทางไหนอะจ๊ะ
ทิศบุรพา
อ่าจ้ะ
ก่อนอื่นก็ต้องเออเออลองขอบพระคุณใครก็รู้หุ้ยไม่เอาสามก่อนอื่นต้องขอเออเอยขอบพระคุณมีบุญที่เพียรที่อ่อนเอยเอยให้รางวัลนะ
แล้วตังเอ้ยออกกระตาลิเกไม่มีงานเล่นก็ร้องเยอะอย่างเงี้ย
ก็กูไม่เคยร้องอีเวนต์
เร็วเร็วเร็วจะห้าทุ่มแล้ว
แม่ มาเล่นที่กูทำไม
ตั้งอกตั้งใจ
เออ
ไม่รอลีตั้งอกตั้งใจ ไม่รอลีตั้งใจเต็มที่ไอ้ยะไอ้ยะเออเออเออ
เออ เออเออเออ
มีความใจ
เออเชื่อตาลูก
คิดถึงน้องเหลือเกินไปบ้านดีกว่ามีน้องสาวช่วยแก้วอีแก้วกำลังท้องอยู่ด้วยไม่รู้น้องจะเป็นยังไง
ผู้ หญิง เก่งกาจวางมาด เก่งกา คนดูเรียกว่า นาง กอง ออกมาน่า ยอมรับว่าร้าย จึงไม่มีใครรักลง พูดจากระดังเสียงดังกระแดะต้องเล่นแบบนี้แหละนางร้าย เล่นให้คนดูด่าหนูให้ได้ แต่ใจเหมือนไฟไหม้ขมง บางบทต้องชั่วเป็นตัวอิจฉา ข้างในเย็นชาชอบช้ำท้อทุกข์ใจ ถูกใครๆกระหน่ำร้องไห้หน้าความเป็นโค ทุกคนห่างไกลท้อใครจะกล้า มาเช็ดน้ำตานางกอง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ออนพี่เขียนแล้วก็น้องปุยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอให้ร่ำให้รวยนะคะ
ขอบคุณน้ำใจนะครับมอบให้กับ แม่ดาวยั่วขวัญใจผู้ชมนะน้องอ้อสาวรสดาวรุ่ง
ฉันเองโสรณี ฐานะที่บ้านก็ดี รูปร่างก็สวย แต่เกิดมาสวยชิบหาย มีผัวค่ะ แต่ผัวไม่ได้มีเราคนเดียว คุณพี่นพดล เอาอีกแก้วที่เป็นรับใช้ในบ้านมาเป็นเมีย จะเพราะอะไร ก็เพราะอีแม่ผัวเช็ดหัวขวดนี่ยังไงน้อยรู้เห็นเป็นใจคิดจะย้อมแมวขาย ฉันมีศักดิ์และความเป็นธรรม ฉันเป็นถึงคู่มั่น จะเป็นวันไหนฉันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเมีย แต่ไม่ใช่เอาอีแก้วมายามศักดิ์ศรีฉันแบบนี้ โบราณเขาว่าเสือสองตัวมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ เมื่ออยู่กันดีๆก็ไม่ได้ กูไม่มีความสุข พวกมึงก็ไม่มีความสุข ถ้ากูจะเจ็บ มึงต้องเจ็บกับกูร้อยเท่าพันเท่า
เป็นคำอาฆาตของทางด้านโสรณีเขาคิดจะทำที่ไรครับพี่รักแฟนผู้ชมที่เคารพรัก
ดูสิ ไอ้ห่าชักพาใจหาย มันทนไม่ไหวกันละโวย เจ็บในใจจ้ะแม่ ดูสิไอ้ห่าชักพาใจหาย มันทนไม่ไหวกันละโวย เหมือนถูกเขาบอยด้วยสากกระเบือฉันยืนเช็ดเกลือลุ่มลง จะราวีตีแหวก จะปวนทั้งแหลกหมดร้อง
นี่นะครับมาดกวนของดาวร้าย
คุณหญิงบานแย้ม แทบนั่งไม่อยู่ รู้ ตัว เป็นผู้ ทำผิด แรงสาบานเปื้อนปิด ก็เพราะความคิดขาดเขิน เวรกรรมเก่ากาย ไม่กล้าจะกล่าวสงสาร ลาเล่า เหลือเกิน